านนี้นะฮะขอบคุณ ผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะครับมีโอกาสได้มารับใช้กันดีนะครับชาวชุมชนเจริญพัฒนาถาวรนะครับ
ขอบคุณนะครับทีม Superblack นะครับอยู่กับเราตลอดงานเลยนะครับตอนนี้ผู้ชมรอชมนะครับแจ็คเกยอร์เรือนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ
สำหรับโครงการ
Superblack ด้วยนะครับวันที่ของเรานะครับ
เดี๋ยวอีกสักเพลงหนึ่งเพลงโครงการสักหน่อยนะครับอำลาไปด้วยเพลงโครงการนะฮะโครงการหน้าบ้านน่ามองสองฝั่งคลองสดใสครับ
เข้าที่อีกรอบนึงนะครับ เปลี่ยนแดนไหมเปลี่ยนแดนไหมเลย เอาของลูกผู้ใหญ่นกอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ลูกพี่มาอยู่ทิศตะวันออกนะครับเสื้อสีฟ้านะครับเสื้อสีฟ้านะครับเตรียมกล้องเลยนะครับเตรียมกล้องได้เลย ผู้ใหญ่ ครับอ๋อเมื่อกี้ฝนตก โอเคไปให้สัญญาณครับ
โครงการหน้าบ้านน่ามอง สองฝั่งคลอง สดใส โครงการหน้าบ้านน่ามอง สองฝั่งคลอง สดใส รีบลงเรือเก็บขยะในคลอง หน้าบ้านน่ามองสองฝั่งคลองสดใส อย่าได้ทำตามอำเภอใจ ทิ้งขยะลงไปในคลองบ้านเรา ทำนาบ้านให้นามอง สองฝั่งคลอง สดใส โยโย ทำนาบ้านน่ามองโยโย สองฝั่งคลอง สดใสลงสนน้อย รวมกันโยนEM บอลลงคลอง ปรับน้ำในคลองให้ฟื้นอีกครั้ง มาร่วมทำนาบ้านน่ามอง สองฝั่งคลอง บ้านเรา โครงการหน้าบ้านน่ามอง สองฝั่งคลอง ใส ขอบคุณครับผมทำนาบ้านน่ามอง สองฝั่งคลอง สดใสแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นที่ไม่ได้อย่างเดียวของทุกคน คุณจะประคองเลย นะครับพอดีเพิ่งได้ความรู้จากผู้ใหญ่เหมือนกัน นะครับโอ้โหแล้วเจ๊บอกเอาน้ำมาให้กูกินนะเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้โหนี่
เออ
จะขึ้นก็จะไม่ไหว
ลาอิลาฮอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์
ขอบคุณมากขอบ